เก้าอี้เนี่ยหลักเกือบแสนนะครับของแคมป์บางอย่างเนี่ยคนเล่นเขารู้กัน ไปเที่ยวไหมครับ ไป ยิ้มอย่างเดียว สวัสดีครับ ผมพอสลันกับน้องโฮมนะครับ หลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่าใน1วันเนี่ยพอสทำอะไรบ้าง ซึ่งวันนี้นะครับพอสมีผู้ช่วยดีๆอย่างคันนี้ที่จะไปเป็นเพื่อนผมนะครับ น้องโฮม เดี๋ยวป้าขอไปเช็คงานแป๊บหนึ่งเลยเดี๋ยวกลับมารับไปเที่ยว โอเคไหมครับ ครับ ไป เอาละครับ ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมในวันนี้นะครับ ปกติทุกๆเช้าของพอชนะครับ ก็จะมาแวะซื้อกาแฟแล้วก็เช็คงานเช็คอะไรที่นี่แหละครับ วันนี้เอาเมกาโน่เอ้ยไม่ใช่เมกาโน่นี่เราสั่งเลย คาปูชิโน่ ตอนนี้ใกล้เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวสถานที่ต่อไปเนี่ยพอชจะพาทุกคนไปช็อปของแคมปิ้งกันครับผม ไฮดีพอ ไปแคมป์ซาฟารี ไฮดีพอเปิดจุก บอกเลยนะฮะ ใครชอบแคมปิ้งและอยากได้ของหายากๆนะ ต้องมาที่นี่แคมป์ซาฟารีพวกนี้จะเป็นของนอกกันเป็นพวกงาน handmade นะครับเก้าอี้เนี่ยหลักเกือบแสนนะครับ ของแคมป์บางอย่างเนี่ยคนเล่นเขารู้กัน นี่ตะเกียงโคแมน120 ปี limited ปะเนี่ย เอาละ เดี๋ยวเราไปรับน้องโฮมกัน ไป น้องโฮมแต่งตัวหล่อหรือยังครับ เดี๋ยวพาไปเก็บของเสร็จเนี่ยเราออกไปเที่ยวกัน โอเคไหมครับ พอดีเป๊ะเลย ไปเที่ยวไหมครับ น้องโฮมน่าจะพร้อมแล้วครับ เดี๋ยวไปกันเลยครับ น้องโฮม ตื่นเต้นไหมครับ ตื่นเต้นเนาะ พาไปเที่ยวนะวันนี้นะ ทางนี้เราทางนี้ทางนี้ทางนี้ ฮะ ไปดูไหม ไปดู เอาละครับ และนี่ก็คืออีกหนึ่งวันของผมกับน้องโฮมนะครับ โดยมีผู้ช่วยคันนี้ ใช่เลยที่พร้อมตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ทั้งพ่อสายลุยแบบผมและน้องโฮมอีกด้วยครับ เปลี่ยนวันธรรมดาธรรมดาของผมให้เป็นวันสุดพิเศษแบบนี้ บอกเลยว่าโดนใจผมสุดๆครับ น้องโฮมล่ะ ถ้าโดนใจยกมือขึ้นหน่อย